มาคุยกันดีกว่าเกี่ยวกับประเด็นที่ว่าโอกาสการรอดชีวิต 1% นั้นมันควรจะเป็นใครกันแน่ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีนะครับแฟนคลับนะครับวันพีชทั้งหลายสำหรับคลิปนี้เราจะพูดถึงประเด็นของวันพีชตอนที่ 990 นะครับซึ่งแน่นอนเลยว่าหากใครนะครับไม่อยากจะรับชมการพูดคุยประเด็นนะครับที่จะมีความเกี่ยวข้องกับเนื้อหาสปอยตอนล่าสุดนี้นะครับก็ทำการปิดคลิปนี้ไปนะครับเพราะว่าจะมีเนื้อหาบางส่วนนะครับมันไม่เยอะหรอกแต่ว่าจะเป็นการพูดเชื่อมโยงกันโอเคเชื่อว่านะครับก็คงจะปิดคลิปไปแล้วนะหากใครนะครับไม่อยากจะรับชมเนื้อหาที่มีการพูดเกี่ยวกับสปอยตอนล่าสุดนี้ถ้าอย่างนั้นนะครับเราไปเข้าเรื่องของเรานะครับแบบจัดแน่นจัดเต็มกันเลยดีกว่าแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณเวลาลงคลิปอะไรแบบนี้เนี่ยจะได้ไม่พลาดความสนุกความมันเหล่านี้สำหรับสปอยล่าสุดนี้นะครับมันมีประเด็นให้พูดคุยมากมายเลยนะแต่เรานะครับหลักๆเลยในคลิปนี้จะพูดถึงประเด็นนะครับคำทำนายของฮอกกินนะครับว่า 1% ที่รอดนั้นเนี่ยมันคืออะไรกันโดยก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องพูดถึงเจ้าฮอกกินก่อนนะครับเพราะหลายคนก็งงนะครับว่าเฮ้ยเราจะไปเชื่อคำทำนายของฮอกกินได้ยังไงหมอดูก็คือหมอดูหมอดูมันก็เหมือนหมอเดานะครับมันพูดอะไรได้หมดละแต่ต้องพูดก่อนแล้วกันว่านะครับตัวละครอย่างฮอกกินนั้นเป็นตัวละครนะครับที่เรียกได้ว่ามีความแข็งแกร่งระดับที่อยู่ในระดับที่สูงเลยนะเพราะว่าเป็น1ใน 11ซูเปอร์โนวาและหลักๆแล้วนะครับเวลาพี่แกนั้นจะทำอะไรนะครับจะกินจะนอนจะขี้จะเยี่ยวนะครับหรือจะไปหาเมียอะไรก็แล้วแต่พี่แกนะครับก็มักจะจั่วไพ่ดูดวงแหละครับว่าโอกาสรอดหรือโอกาสในการจะทำสำเร็จนั้นมีมากน้อยเพียงใดซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเราจะเห็นชัดเจนเลยว่าตัวละครตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตอนที่เราเจอพี่แกแรกๆเลยนะครับที่เกาะซาบอนดี้นะครับเราจะเห็นได้เลยแหละครับว่าพี่แกก็มีการดูไพ่ตั้งแต่ตอนนั้นเลยแหละครับว่าโอกาสที่จะรอดเนี่ยอย่างไรกันบ้างหรือการที่พี่แกนะครับเข้าร่วมเป็นพันธมิตรนะครับกับกลุ่มโจรสลัด11ซูเปอร์โนวาที่มีเจ้าอาภูนะครับแล้วก็มีคิดในการเข้าร่วมด้วยก็ทำการดูไพ่ในเหตุการณ์ครั้งนี้หรือไม่ว่าในตอนที่พี่แกนะครับอยู่ในอาการเจ๊กหมดทุนนะครับโดยการที่ว่าไคโดนั้นนะฮะอยู่ดีๆก็ล่วงหล่นลงมาจากฟากฟ้านะครับและทำการจับกุมนะครับทางด้านของไม่ว่าจะคิดเลยนะครับหรือว่าทางด้านของเขาเอาไว้นะครับเขาทำการจั่วไพ่เลยแหละครับว่าโอกาสรอดเนี่ยมันน้อยเสียเหลือเกินนะครับจึงทำให้เขาก็เลยจำใจนะครับในการเข้าร่วมกลุ่มโจรสลัด100 อสูรของไคโดและเหตุการณ์ล่าสุดนะครับทางด้านของเดรกนั้นนะครับทำการเช็คดวงนะครับกับทางด้านของฮอกกินแหละครับว่าไอ้คนคนนั้นเนี่ยมีโอกาสรอดเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์กันซึ่งทางด้านฮอกกินนะครับก็บอกเลยแหละครับว่าโอกาสรอดเนี่ยมันมีแค่ 1% เท่านั้นแหละเพื่อนเอ๋ยและยังมีการกำหนดเวลาอีกเลยครับว่า 1% ตรงนี้เนี่ยและที่ไม่รอดแน่นอนนะครับก็คือกำหนดเวลาอยู่ในระยะเวลาในวันพรุ่งนี้ซึ่งประเด็นหลักๆเลยนะครับที่หลายท่านหรือว่าหลายคนสงสัยกันเลยแหละครับว่าและไอ้ 1% นี้เนี่ยมันเป็นใครกันแน่โอเคถ้าอย่างนั้นนะครับผมเอาข้อมูลมารวบรวมแล้วกันนะครับว่าไอ้ 1% นี้เนี่ยโอกาสที่ทำนายนั้นจะเป็นใครมากกว่ากันอย่างแรกเลยนะครับที่ตัดไปได้เลยนะครับก็คือทางด้านของเรกนั่นเองเพราะว่าเรกเป็นคนถามแล้วครับว่าไอ้คนคนนั้นน่ะ ซึ่งไอ้คำพูดคนคนนั้นเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงตัวเองแน่นอน จึงทำให้นะครับโอกาสที่เป็นเดรกนะครับแทบจะ 100% เลยว่าไม่ใช่นะ อันนี้เนี่ยน่าจะเข้าใจง่ายๆเลยแหละครับว่าไม่ใช่เดรกแน่นอน อย่างที่ 2 เลยนะครับฮอกกินก็ไม่ใช่นะครับเพราะแน่นอนแหละครับว่าคงไม่ใช่เป็นการทำนายตัวเองนะคงจะเป็นการทำนายคนอื่นมากกว่า จึงทำให้ตอนนี้ก็มีการมุ่งเป้าไปแหละครับว่าไม่ไคโดหรือไม่ก็ลอหรือไม่ก็ลูฟี่แน่นอน งั้นเรามาเริ่มที่ไคโดก่อนละกัน อย่างแรกเลยนะครับโดยส่วนตัวคิดว่าไอ้1%ที่เขาพูดถึงเนี่ยไม่น่าจะใช่ไคโดหรอก เพราะเรานะครับต้องย้อนเรื่องราวไปก่อนหน้านี้นะครับตอนนี้เดรกนะครับถูกจับได้แล้วแหละครับว่าเขาเป็นคนหักหลัง เป็นคนที่ช่วยลอนะครับออกมาจากคุก จึงทำให้ทางด้านของฮุสฮูนะครับแล้วก็ควีนนะครับเล่นงานนะสยับแม่ยับเลย แต่ก็ยังมีอีกหนึ่งบุคคลนะครับที่ช่วยในการเล่นงานด้วยก็คือทางด้านของฮอกกินเพราะฮอกกินนะครับก็พูดเองแหละครับว่าเขาก็สงสัยอยู่ว่าใครกันแน่นะครับที่ทำการปล่อยลอออกมานะครับคือก่อนหน้าเนี่ยก็สงสัยแหละในตัวของเดรกนะครับแต่ก็ไม่ทำการฟันธงอะไร จึงทำให้นะครับทางด้านของเดรกนะครับที่ทำการเช็คดวงนะครับว่าเฮ้ยคนคนนั้นเนี่ยจะรอดหรือเปล่า มันไม่น่าเป็นการเช็คดวงนะครับทางด้านของไคโด เพราะอย่างแรกเลยนะครับหากทางด้านของฮอกกินนั้นเช็คดวงของทางด้านไคโดนะครับว่ามีโอกาสรอดกี่เปอร์เซ็นต์มันก็จะดูแปลกๆหน่อยใช่ไหมล่ะครับโอเคแหละอาจจะบอกว่าลูกน้องเนี่ยจะเช็คดวงลูกพี่ของตัวเองว่ามีโอกาสรอดแค่ไหน แต่คือในทางกลับกันนะครับทางด้านกลุ่มโจรสลัดร้อยศูนย์ของไคโดพวกเนี่ยมันมีความมั่นใจอยู่แล้วว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับก็คงสามารถตบพวกหมวกฟางได้อยู่แล้ว เพราะกรณีก่อนหน้านี้นะครับพวกหมวกฟางเนี่ยก็คือพวกลูฟี่เนี่ยมันไม่สามารถต่อกรกับไคโดได้เลยนะครับพวกเขาก็คงไม่คิดแหละครับว่าทางด้านของพวกของลูฟี่นั้นนะครับจะเปรกความสามารถมานะครับได้มหาศาลแล้วก็เก่งเวอร์มากมายขนาดนี้ และยิ่งนะครับหากเช็คดวงว่าโอกาสรอดของไคโดมีเพียงแค่ 1%เท่านั้นผมเชื่อเลยแหละครับว่าทางด้านฮอกกินนั้นก็คงจะร่วมมือในการหักหลังนะครับร่วมกับเดรกแล้วนะครับแต่ตอนนี้พี่แกก็ยังไม่ทีท่านะครับว่าจะหักหลัง จึงทำให้โอกาสที่จะเป็นไคโดนั้นก็ยิ่งน้อยลงไปอีกซึ่งทางด้านเดรกนะครับถ้าถามว่าจะเช็คดวงไปทางใครมากกว่านะครับน่าจะมุ่งเป้านะครับไปที่ลอหรือไม่ก็ทางด้านของลูฟี่มากกว่า อย่างแรกเลยนะครับเขาช่วยเหลือลอออกมานะครับก็คงจะคิดว่าอาจจะฝากความหวังไว้ที่ลอได้หรือเปล่า หรือทางด้านของลูฟี่ก็ตามทีนะครับเพราะอย่าลืมนะครับว่าเดรกนะครับหากเขานะครับจะเข้าร่วมกลุ่มโจรสลัดใครก็แล้วแต่นะครับเขาคงต้องเช็คก่อนเลยครับว่ามีโอกาสรอดประมาณเท่าไหร่และการที่ว่าทางด้านของฮอกกินนะครับบอกว่าทางด้านของไม่ว่าจะลูฟี่เอยหรือว่าลอนะครับมีโอกาสรอด 1% นั้น จึงทำให้ทางด้านเดรกนะครับก็ต้องคิดหนักเลยเลยครับโอ้โหจะไปเข้าร่วมใช่ไหมคนมีโอกาสรอดเป็นแค่ 1% นะครับจะไปเข้าร่วมในอนาคตเนี่ยมันดูไม่สดใสเสียเหลือเกิน แต่ด้วยสถานการณ์นะครับที่แบบว่าแม่งโคตรจะบังคับในตัวของเดรกเลยนะครับพอดันเนี่ยถูกจับได้นะครับแล้วก็ถูกรุมกินโต๊ะ3ตัว จึงทำให้นะครับเดรกนะครับก็ทำการหนีหัวซุกหัวซุนมา แล้วก็มาเจอกับลูฟี่ในทันทีนะครับซึ่งแน่นอนเลยครับว่าการเจอครั้งนี้เนี่ยถึงแม้ว่าโอกาสนะครับในการจะรอดในการเข้าร่วมกับกลุ่มหมวกฟางในการเป็นพันธมิตรกันเนี่ยมันน้อยนิดมากๆเขานะครับก็คงจะต้องเลือกโอกาสนี้แหละเป็นโอกาสสุดท้ายแล้ว ซึ่งแน่นอนเลยครับว่ามันก็คงไม่ใช่เหตุผลนะครับในการที่เขาเอาชีวิตรอดอย่างเดียว มันน่าจะเป็นเหตุผลบางส่วนนะครับที่อาจจะเป็นผลดีกับทางด้านฝั่งรัฐบาลโลกก็เป็นไปได้ เพราะเราก็ต้องอย่าลืมนะครับว่าเดรกนะครับเขาคือหน่วยลับสุดยอดนะครับของกองทัพเรือนะครับได้แก่หน่วยสลอตซึ่งก็ดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับผมเชื่อว่าทางด้านฝั่งของพวกไคโดก็ยังไม่รู้นะครับว่าเดรกเนี่ยก็คือเป็นคนของกองทัพเรือ อาจจะรู้เพียงแค่ว่านะครับไอ้เดรกเนี่ยก็คือเป็นคนที่ช่วยเหลือลอเป็นคนที่หักหลังแค่นั้นเองส่วนจะเป็นส่วนสุดท้ายทางด้านลอนะครับมันก็ยังมีโอกาสอยู่เพราะการที่เดรกนะครับทำการช่วยเหลือลอนั้นนะครับมันก็จะดูแปลกๆหน่อยนะว่าทำไมต้องช่วยเหลือลอก่อนหน้านี้ด้วยหรือว่าเดรกนะครับไปรู้เรื่องราวอะไรต่างๆมานะครับและการที่เดรกจะเช็คดวงของลอนั้นเนี่ยเพราะว่าบางทีแล้วเดรกอาจจะหลอกใช้งานนะครับจะเรียกว่าหลอกหรือเปล่าเอาเป็นว่าจะต้องการนะครับความสามารถของลอหรือเปล่านะครับในการร่วมมือในการจัดการไคโดก็เป็นไปได้แต่ก็ต้องเช็คดูแหละครับว่าโอกาสที่จะรอดเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์กันแน่ซึ่งตรงนี้มันก็มีสิทธิ์อยู่เหมือนกันนะครับเราก็ไม่ควรจะตัดลงไปเพราะอย่าลืมนะครับว่าด้วยพลังผลปีศาจของลอนั้นเนี่ยก็เป็นพลังผลปีศาจนะครับที่เสี่ยงตายซะเหลือเกินจึงทำให้นะครับโอกาสตรงนี้ก็เลยไม่สามารถตัดออกไปได้แล้วก็มาที่ส่วนสุดท้ายนะครับที่มีโอกาสน่าจะน้อยที่สุดแล้วนะครับก็คือทางด้านของฝั่ง9ปลอกดาบแดงคือทางด้านของเดรกนะครับจะเช็คดวงของ9ปลอกดาบแดงไปผมว่านี่ก็จะดูแปลกๆหน่อยนะจะเช็คไปทำไมถูกไหมนะครับคือถ้าเช็คเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นการเช็คเจาะจงมากกว่าน่าจะเป็นรายบุคคลมากกว่านะครับการจะเช็คยกก๊วนอย่างนี้เนี่ยมันก็ดูแล้วนะครับจะเป็นสิ่งที่แปลกไปนิดนึงนะครับซึ่งผมก็เลยคิดว่านะครับทางด้าน9ปลอกดาบแดงนั้นโอกาสก็เลยน้อยมากๆเลยก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นเหล่าบุคคลนะครับที่เกิดข้อสงสัยในแฟนวันพีชเลยครับว่าอัตราการรอดชีวิต 1% นั้นจะเป็นใครกันแน่เพื่อนๆคิดว่าใครกันบ้างครับก็คือผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าเพื่อนๆคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันคือในคลิปเนี่ยผมพยายามใส่ข้อมูลมานะครับว่าแต่ละตัวละครนั้นมีโอกาสมากน้อยเพียงใดขอทุกคนนะครับก็เลยลองไปคิดดูแล้วครับว่าจะเป็นใครกันบ้างและเหมือนเดิมนะครับหากใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณอันนี้สำคัญเลยนะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดความสนุกความมันเหล่านี้สำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ